ในหลายพื้นที่ของไทยยังคงมีนักเรียนที่จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นหรือม.3 แล้วไม่ได้ศึกษาต่อต้องออกมาประกอบอาชีพช่วยเหลือครอบครัวโครงการนำร่องพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เชื่อมโยงกับเส้นทางอาชีพในสถานศึกษาหรือ Career Academy เกิดขึ้นจากความร่วมมือของโรงเรียนสถานประกอบการและมหาวิทยาลัยในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้เตรียมเส้นทางอาชีพที่ดีให้ตั้งแต่วัยเรียนโดยเชื่อมโยงกับทุนทางสังคมในพื้นที่พร้อมกับเตรียมกำลังคนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคู่กันไป
ผู้ประกอบการเองจริงๆแล้วต้องการยกระดับอุตสาหกรรมขึ้นในทั้งระบบนะครับดังนั้นสิ่งที่เขาจะทำได้ก็คือการลงมาช่วยมหาลัยช่วยโรงเรียนเนี่ยในการพัฒนาคน
เพียรกุศลไหมและฝ้ายสถานประกอบการสิ่งทอในจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้าร่วมโครงการเพื่อเป็นพี่เลี้ยงให้กับนักเรียนสอนการผลิตผ้าไหมในทุกขั้นตอนตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมสาวไหมไปจนถึงการขึ้นลายทอผ้าและการออกแบบ
ก็คือเราก็ไปช่วยสนับสนุนให้เขาเนี่ยได้ผลิตได้ทำวัตถุดิบแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจถึงสิ่งทอแล้วต่อไปข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะถือว่าเป็นเครือข่ายของเราได้เราก็สนับสนุนซึ่งกันและกัน
กี่ทอผ้าขนาดเล็กที่ไม่ค่อยคุ้นตามากนักพัฒนาโดยผู้ประกอบการสิ่งทอสำหรับนำมาใช้ในโรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่แห่งนี้เพื่อให้นักเรียนมีโอกาสฝึกทักษะอาชีพควบคู่กับการเชื่อมโยงความรู้ทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์หรือ STEM เข้ามาสอนร่วมในทุกขั้นตอนของการเรียนรู้ในและนอกห้องเรียน
จริงๆแล้วเด็กในชั้นนี้เริ่มต้นเราจะให้ความรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์ตั้งแต่กระบวนการอย่างเช่นการต้มรังไหมอุณหภูมิมันเกี่ยวข้องยังไงนะเขาจะได้ศึกษากระบวนการเขามีการทดสอบรวมไปถึงอย่างเช่นตอนที่เขาปลูกหม่อนนะครับนะมีการวิเคราะห์ดินวิเคราะห์อะไรต่างๆด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ปลูกแบบไปตามยถากรรม
เด็กชายต่อตระกูลแก้วราชนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เล่าว่าเขาตื่นเต้นที่ได้มีกิจกรรมใหม่ๆและได้รู้ว่าขั้นตอนการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและทอผ้าที่สามารถเรียนรู้แบบวิทยาศาสตร์ได้และสนุกกว่าที่คิด
ชอบโครงการนี้เพราะว่าได้ความรู้เกี่ยวกับวิชาหม่อนไหมและโครงการหม่อนไหมช่วยฝึกอาชีพหม่อนไหมหรือว่าทอผ้าอะไรอย่างเงี้ยช่วยสร้างรายได้
ปัจจุบันโครงการนำร่องพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เชื่อมโยงกับเส้นทางอาชีพในสถานศึกษาหรือ Career Academy นี้ได้เริ่มดำเนินการในเขตจังหวัดเชียงใหม่ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการและโรงเรียนเป็นอย่างมากในอนาคตมีแผนที่จะขยายโครงการไปยังพื้นที่และสาขาอาชีพอื่นต่อไป